สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ อี พี นี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับคลิปนี้เป็น คลิปช่วงเช้าๆนะครับของวันศุกร์ที่สามเดือน มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อี พี นี้ผมจะพามาชมในส่วนของตู้ ซับเบสสิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับเข้ามาอยู่หกใบนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ สิบแปดนิ้วนะครับขอบเหล็กนะครับใส่ดอกด้านหลังตัวนี้ไม่มีหูจับเหล็กมานะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมเข้ามาหกใบนะครับลูกค้าติดโลโก้ทางร้านนะครับแต่น่าจะไม่ใช่ตู้ทางร้านนะครับตัวนี้พอดีลูกค้าซื้อสินค้ามือหนึ่งไปนะครับก็เลยอยากให้เป็นโลโก้เซตเดียวกันนะครับก็เลย ขออนุญาตติดโลโก้ทางร้านนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจหรือว่ายังมองหาตู้สิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้สิบแปดนิ้ว มือสองนะครับ คล้ายๆ บี วี นะครับแต่ตัวนี้น่ามี port ด้านบนนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นตัวสูตรในนะครับของช่างไหนนะครับ ตัวนี้ราคาใบละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับผมแล้วก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับแล้วก็จะเป็นตู้ที่ผมรีวิวไปเมื่อวานนะครับยังอยู่นะครับเป็นตัวตะแกรงปั๊มนะครับขอบเหล็กนะครับตัวนี้ใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับเผื่อพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ยังมองหาตู้สินค้ามือสองนะครับช่วง ยังอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่อยู่นะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับเปิดให้บริการตามปกตินะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโอนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับ ได้ใส่ดอกด้านหลังนะครับสำหรับตัวนี้ใส่ดอกด้านหลังพร้อมสเปคคอนกลมนะครับ สวยๆเลยนะครับไม่มีผุนะครับไม่มีผุไม่มีบวมนะครับดูด้านหลังนะครับยังสวยๆอยู่นะครับผมตัวนี้นะครับในส่วนของปริมาตรขนาดนะครับก็ตัวนี้อยู่ลึกอยู่แปดสิบนะครับความลึกแปดสิบสูงแปดสิบนะครับกว้างอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตู้เซตนี้มีเข้ามาหกใบนะครับป้ายสีส้มนะครับแบรนด์ร้านนะครับตัวนี้ ลูกค้าติดแบรนด์ร้านนะครับตะแกรงฉีกนะครับไม้อัดแท้นะครับสำหรับตัวนี้สนใจสอบถามเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะพาชมดอกนะครับที่ถอดออกจากตู้ตัวนี้นะครับเป็นดอกโกโบริพันวัตต์นะครับของแบรนด์อบอ้อมนะครับขออนุญาตจะพาชมนะครับ สำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับท่านไหนที่ ยังสนใจหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานก็แวะเข้ามาโทรเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นตู้เอ่อเป็นดอกนะครับสิบแปดนิ้วโกโบรินะครับ มีอยู่สองแบบนะครับ สองแบบลูกค้าซื้อมาน่าจะไม่พร้อมกันนะครับมีอยู่สองแบบครับอ่าเราขายอยู่ที่เดิมๆนะครับตัวนี้เดิมๆนี่ขายอยู่ที่ดอกละ หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทนะครับดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับดอกโกโบรินะครับตัวพันบาทนะครับเดิมๆทุกดอกนะครับตัวนี้มีอยู่ห้าดอกนะครับแล้วก็จะเป็นดอกตัวที่ไม่มีแบรนด์นะครับตัวนี้แม่เหล็ก ใหญ่ๆเลยนะครับราคาเท่ากันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อดอกนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับแบรนด์อบอ้อมโกโบรินะครับเสียงดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมโกโบรินะครับสิบแปดนิ้วโครงหล่อนะครับสำหรับตัวนี้ ท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับไม่ว่าเป็นในส่วนของสินค้าตู้ sub bass สิบแปดนิ้วนะครับมีทั้งเทอร์โบแล้วก็ บี วี นะครับตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของช่างน็อตมหาสารคามนะครับใบละ สองพัน เจ็ดร้อย บาทนะครับตู้เปล่านะครับผมแล้วจะเป็นแบรนด์ร้านนะครับแบรนด์ร้านก็จะมีในส่วนของ บี วี Turbo นะครับมีจำหน่ายนะครับเผื่อพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้หนึ่งคูณหนึ่งนะครับหนึ่งคูณหนึ่งก็พอมีอยู่นะครับตัวนี้เซตนี้สี่ใบนะครับพร้อมชุดแขวนนะครับอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับตกใบละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานตัวไหนนะครับไม่ว่าเป็นในส่วนของ ชุดเครื่องปรุงนะครับไม่ว่าจะเป็น cross นะครับผมเป็น cross เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์แล้วก็ อี คิว นะครับปลั๊ก ติด rack นะครับผมปลั๊กติด rack มีทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองนะครับสนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับไม่ว่าเป็นในส่วนของสินค้ามือหนึ่งนะครับไมโครเทคนะครับผมแบรนด์ไมโครเทค มีอยู่ สองสาม รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว เอ็ม ที แปดร้อยนะครับอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย นะครับ เอ็ม ที สี่สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็จะเป็นตัวหนึ่ง สี่แปดศูนย์ศูนย์นะครับตัวสี่ Channel นะครับรุ่นใหญ่ของ อีกรุ่นหนึ่งสี่ Channel นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับเอาไปเป็น Power Amp นะครับ Martin นะครับตัว เอ็ม เอ็กซ์ เก้าหมื่น นะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับแล้วก็จะเป็นตัว สองหมื่น นะครับเป็นตัวนี้เป็นตัวยอดนิยมเลยนะครับตัวนี้แรงๆนะครับสิบแปดนิ้ว Channel ละ สองถึงสาม ดอกสบายๆนะครับสำหรับตัวนี้เป็น Power Amp สี่ Channel นะครับสินค้าใหม่นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้ครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโอซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับ ยังมองหาตัวไหนสินค้าตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับผม สำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ